ท่านเรวัชฝากถึงบิ๊กก้อง หลังลุยทำคดีสารวัตรแบงค์ด้วยตัวเอง พลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษรได้ฝากถึงบิ๊กก้อง พลตำรวจโทจิรภพภูริเดช หลังลุยทำคดีสารวัตรแบงค์โดนยิงเสียชีวิตด้วยตัวเอง คดียิงตำรวจทางหลวงสารวัตรแบงค์หรือพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวเสียชีวิตในบ้านของกำนันนก ทางด้านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ลงนามคำสั่งให้โอนสำนวนการสอบสวนคดีที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดไปที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางทั้งหมด ล่าสุดพลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษรอดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเจ้าของฉายามือปราบขุนดง โดยท่านเรวัชฝากถึงบิ๊กก้องหลังรับโอนทำคดีสารวัตรแบงค์ได้กล่าวว่า หนูต้องตั้งทีมให้เด็กไปฟังในศาลทุกครั้งที่ศาลนัด เวลาศาลนัดสืบ เวลาสู้คดีในชั้นศาลตำรวจจะเสียเปรียบ เพราะเหตุเกิด หก กันยายนไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่ ต้องนัดอีกกี่ครั้งคดีถึงจะจบ เพราะนัดแต่ละครั้งนานมาก อาจจะให้การไม่ตรง พอนานๆไป ไม่ตรงนิดนึงศาลยกฟ้องเลยนะ ซึ่งเวลาที่ไปแต่ละครั้งก็ต้องจด พอมีการนัดเราก็อ่านทบทวน และแนะนำให้สอบตัดพยานพ่อแม่ภรรยาคนรอบตัวให้หมด อย่าคิดว่าตัวเองเป็นตำรวจ เป็นพนักงานสอบสวน ให้คิดว่าตัวเองเป็นทนายจำเลย จะแก้ตัวให้เขายังไง ปิดช่องให้หมด และได้มีการพูดถึงบิ๊กก้องที่กล่าวว่า บิ๊กก้องบอกกำนันจะโดนโทษประหาร ผมไม่พูด กำนันนกไม่รู้ มันเด็กเกิน ทนายก็ไม่รู้ เรามีเทคโนโลยีที่เหนือกว่าคุณ อะไรที่เป็นความลับในสำนวนไม่ต้องพูด แต่ถ้าอะไรที่เปิดไปแล้วเป็นประโยชน์ก็เปิดไป